พาเข้ามาครับโอ้โหแล้วก็เห็นบอกว่ามีฝีมือมาอีกเพียบครับพี่ป๋องครับ
ก็เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาใดนะครับโอ้โหหลงไหลมวยไทยครับ และก็ยึดเอามวยไทยนี่เป็นอาชีพเยอะมากนะครับเรียกว่าเป็นอาชีพทางเลือกของคนทั้งโลกแล้วนะครับมวยไทยครับ โอ้แต่ก่อนนี่มันก็แค่อาชีพของเด็กไทยอย่างเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่มวยไทย worldwide ไปทั่วโลกเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกกลายเป็นมวยไทยเป็นอาชีพอีกหนึ่งทางเลือกของคนทั่วโลก
เอาครับมาดูกันครับมวยรอบนะครับแอร์กรี The Ultimate Fighter นะครับ ครั้งแรกครับถือว่าเป็นการชุมนุมเอานักมวยชื่อดังๆครับมาชกในรายการของเราครับ พูดกันง่ายๆจริงๆแล้วตั้งเป็นคู่เอกยังได้เลยครับ
ถูกต้องครับผมและที่สำคัญนี่มีต่างศึกต่างสายมา2ศึกก็คือเพชรยินดี และก็กลุ่มพลังใหม่ด้วย ในสายเอแหลมสิงห์ ส.เดชพันธ์แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ที่คุณผู้ชมได้ชมนี่นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเพชรบุญชอบสภาราชครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนพเดชมวยไทยหรือว่านพเดชช5พยัคฆ์ ส่วนในสายบีนะครับก็มีสิงห์พยัคฆ์สสิงห์อยู่นะครับ เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์หรือว่าเพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยนี้จาก เพชรยินดีครับ แล้วก็มีสมิงแดงวอจักรวุฒิเรียกว่าโอ้โหเอ่ยชื่อออกมาเนี่ย ซีดเลยครับนี่คือมวยรอบที่น่าดูน่าชมครับ
ก็แน่นอนครับแบ่งเป็น2สายครับจะพบกันหมดครับเอาผู้ที่มีคะแนนอันดับที่1และก็อันดับที่2ของสายเนี่ยไปไขว้เจอกับอีกสายหนึ่งครับเพื่อที่จะตัดเชือกแล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกันต่อไปครับ
ครับอันดับหนึ่งของสาย A ก็จะไปตัดเชือกกับอันดับ2ของสาย B ครับ แล้วก็อันดับหนึ่งสาย B ก็ตัดเชือกกับอันดับ2สาย A คนผู้ชนะเลิศก็นอกจากเข็มขัดเกียรติยศแล้วนะครับก็เงินสด 300,000 บาท ก็ต้องขอบคุณนะครับ แอร์กรีครับเครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวครับ บ้านผมที่เพิ่งจะสร้างเสร็จนี่ก็ติดแอร์กรีทั้งหลัง
นะฮะ
เพราะว่าใช้ทนใช้นาน
เดี๋ยวให้พี่ป๋องนำร่องก่อนครับเดี๋ยวผมตามไปครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพนะครับคุณผู้ชมครับ แอร์กรีขอบคุณแอร์กรีเป็นอย่างสูงนะครับ
และนี่ก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยด้วยนะครับ
ใช่สำคัญตรงนั้นเลยครับ
แอร์กรีครับ
แต่ว่าพวก อะไรอย่างอื่นนี่มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรง่ายๆนะครับแต่ว่าแอร์กรีเนี่ยติดทั้งหลังนะครับ
ใช่ครับ ครับช่วงท้ายครับช่วงท้ายปลายยกครับ ขยับถีบซ้ายครับ ของทางด้านแก้วฟ้าน้อยหมดยกครับพักก่อนครับ มาติดตามกันต่อครับ ยกที่2ครับ รูปร่างแตกต่างกันพอสมควรครับ เป็นนั้นแหลมสิงห์ครับมวยตัวเล็กเดินเข้าหาก่อนเจอฮุกซ้ายครับ ของทางด้านแก้วฟ้าน้อยก็โอ้โหฮุกซ้ายอีกทีครับ เอาครับหน้าเปิดกาดหล่นไม่ได้ครับแหลมสิงห์ครับ ลงทุนเดินเข้ามาครับรับแข้งก่อนก่อนที่จะทอนคืนไป ตัดล่าง ขยับถีบซ้ายครับหมัดซ้ายครับเอาอีกแล้วครับ มือขวานี่จะตกไม่ได้ครับทางด้านแหลมสิงห์ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับเย็บซ้ายครับของทางด้านแก้วฟ้าน้อยครับขยับต่อยซ้ายหลุดไป หมัดขวาคืนไปบ้างครับแหลมสิงห์ครับเอาครับต่อยได้แล้วก็เตะพับใน ขยับทิ่มซ้ายทำลายจังหวะออกมาก่อนครับเย็บซ้ายครับของทางด้านแก้วฟ้าน้อยหมัดซ้ายคืนไปเหมือนกันครับหนักๆแรงๆครับแต่ดูลูกทำลายจังหวะครับ ตีครับวงใน ประกบวงในนี่ชัดเจนครับความใหญ่ของแก้วฟ้าน้อยครับ
เด็กดื้อนะครับแหลมสิงห์ครับ ก็มั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ แข่งซ้ายไปซ้ายโต้ กระชับพื้นที่เข้ามาครับเบียดมาเรื่อยครับเข่าขวาดักเอาไว้ครับแก้วฟ้าน้อยยัดซ้าย กรรมการแยกออกมาครับจิรศิลป์ครับแล้วก็แหลมสิงห์ต้องเดินต่อครับเตะขาไปแยบซ้ายครับแก้วฟ้าน้อย ถีบซ้ายนำกระแทกหมัดซ้ายมาครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ครับ
นี่ครับเตะขวาอีกทีครับยังดึงหลบได้สวยครับ แหลมสิงห์ครับขยับเข้ามา แก้วฟ้าน้อยขยับเตะซ้ายซ้ายคืนไปครับ ซ้ายครับแล้วก็วนออกครับซ้ายอีกทีครับพับในขยับจะต่อยเสียบวงในครับแก้วฟ้าน้อยครับแหลมสิงห์ถึงตัว ลัดไปก่อนครับยังตีไม่ได้
1 นาทีเศษครับ ยังดูยากอยู่นะครับตอนนี้ครับ แม้ว่าแหลมสิงห์จะถึงตัวยากก็ตามครับแต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับ เพราะว่าสอเดชพันธ์นี่โอ้โห แข่งกันโชว์ฟอร์มนะครับตอนนี้ ฮุกซ้ายครับแหลมสิงห์ครับ แก้วฟ้าน้อยกระแทกหมัดเอาไว้ แหลมสิงห์คนหนึ่งนี่ทำโอ้ปักศอกแล้วหมัด 1-2 ครับ เนี่ยครับเป็นไปได้หมดครับแหลมสิงห์กระชับพื้นที่เร็วขึ้น บีบเวทีให้มันแคบลงครับ แล้วครับพยายามต้อนเข้ามุมอับครับเตะขานำไปก่อนครับ หมัดแทงเข่าซ้ายมาเตะขาคืน
ทำเป็นเล่นไปครับโดนเมื่อสักครู่นี่มีโครงเคลงเหมือนกันครับหมัดขวาโดนอีกทีครับแหลมสิงห์ตอนนี้นี่เห็นแล้วครับเห็นช่องครับ แก้วฟ้าน้อยครับถอยครับขยับเดินเข้าหาครับแหลมสิงห์เคลียร์ล่าง เจาะยางยังไม่โดนขวาคืนไปแก้วฟ้าน้อย
หมัดขวาไม่ถึงเอากระแทกหมัดซ้ายได้ แยบซ้ายแยบซ้ายแต่เนี่ยครับหน้าหงายไปเหมือนกันนะครับนี่หมัดแยบนะครับแต่ว่าหมัดตามไม่ไปครับสับศอกครับเอาโดนกลางแขวงครับตอนนั้นของแหลมสิงห์ครับงัดศอกซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โห
ก่อนครับแต่ช่วงปลายยกนี่มาสับศอกคืนได้ครับมาดูกันต่อครับ ยกนี้ยกที่3ครับครึ่งทางครับ จังหวะล็อกได้ครับเอาครับโอ้โหแล้วล็อกดูครับโหนอยู่บนตัวของท่านแก้วฟ้าน้อยด้วยครับ ต้องเปลี่ยนแผนปรับแผนใหม่ครับโดนหมัดโดนศอกไปไม่ดีครับแหลมสิงห์ครับ ขยับหมัดซ้ายครับเอาครับแก้วฟ้าน้อยมาแรงขึ้นครับสับศอกสับศอกอีกทีครับ โอ้โดนเยอะครับทางด้านแหลมสิงห์
ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้ครับทางด้านของแหลมสิงห์ครับ ดูว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนครับ คือแก้วฟ้าน้อยยังไม่โดนแล้วครับโดนกับปั้นขวา เขาครับดึงเอาดึงไม่ไปครับ แหลมสิงห์ ตอนนี้โอ้โหมันเกินความเจ็บปวดหรือเปล่าครับโอ้โหเอาไปโดนศอกครับหล่นเลยครับ ดูหัวใจของเด็กคนนี้ครับเอาลุกขึ้นมายังเซอยู่เลยครับโอ้โห จบที่ยก3ครับ เหลือเวลาอยู่2นาที2วินาทีเท่านั้นเองครับนักชกจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ ประเดิมได้สวยนะครับนี่หมายถึงว่าทางด้านของแก้วฟ้าน้อยจะมี3คะแนนนะครับ คือถ้าเกิดชนะคะแนนนี่2แต้ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดชนะน็อกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอาวุธอะไรก็แล้วแต่บวกอีก1ก็เป็น3แต้ม
นี่ครับนี่คือการนับคะแนนของมวยรอบครับ ก็ขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งของสายก่อนครับเปิดหัวสวยครับท่านนั้นแก้วฟ้าน้อยครับ เดี๋ยวเรามีจังหวะช็อตน็อกให้ได้ดูกันครับ ดูครับจังหวะไหนครับหมัดซ้ายครับกระโดดสับศอกนี่ครับพอปักศอกเริ่มแล้วครับเริ่มมีอาการแต่ยังสู้อยู่ครับ เดินไล่ต่อยหมัดหวังเอาคืนแต่เจอศอกซ้ายสั้นๆนี่แหละครับ แต่ดูความใจสู้ของแหลมสิงห์ครับแกลุกมาทั้งที่ยังเมายังมึนอยู่ครับ นี่ครับศอกซ้ายตั้งเอาไว้เลยครับ สั้นๆครับหงายท้องครับ ดูอีกมุมครับ ขยับ เห็นแล้วครับแล้วก็นี่ครับศอกสั้นๆครับ จบครับเอาก่อนครับพักกันก่อนครับ